นี้เราวันที่ ยี่สิบห้า เดือนอะไร โอ้ยกู
ตุลาคม
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาทำบุญกันอีกแล้วนะคะ อันนี้คือสายบุญของแท้ค่ะ มีเด็กน้อยมาตัว สองตัวอยู่ข้างหน้า อันนั้นพี่ชายนะคะ ขับรถอยู่ คุยไม่ได้หรอก ปีฉลู
เดียวเลย ไม่ใช่
ที่จำได้แม่นเพราะปีฉลูนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราอ่ะจะมาทำบุญนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า อ่าวัดเนี้ย คนเยอะแค่ไหนตั้งแต่ไป่มายังไม่เคยเห็นเลยว่า
ใช
คนเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
รถจอดข้างนอกค่ะ
ต้องจอดข้างนอกเราต้องเดินเข้าไปนะคะ เราจะมาดูว่ามันจะ
แต่ ตอนนี้เรากินกาแฟ
แต่ตอนนี้คือ
ตามด้วยดูเขาดูค่ะ
เราต้องหาอะไรรองท้องก่อนโดยที่ไปกินกาแฟร้านนี้ต้องแนะนำนะคะ
อร่อยอร่อย
ถ้าใครมาลพบุรีชื่อร้าน
กันเองค่ะ
กันเองค่ะ <laughs> ก็ห่างจากวัด
ไม่เท่าไหร่
ประมาณไม่กี่กิโลไม่เท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองลพบุรีนะคะ ใกล้ใกล้ถึงตัวเมืองลพบุรีแล้ว วัดที่เราไปคือวัดถ้ำภูตอง เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปแล้วจะแนะนำอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องมาหากาแฟทานและอร่อยที่สุดขอบอก เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู หรือเปล่า
กิน
นี่พาแม่มาชิมแม่บอกว่ามาชิมหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงอ่ะแล้วเรามาติดตามว่าคนแก่จะชิมอร่อยไหม
แกม ใส่แมส
<laughs> ถึงแล้วนะคะบ้าน
เอ
เองเมื่อกี้พูดผิดไปหน่อยนะจ๊ะ อ่ะ อืม นี่ ร้านนี้ ตามมาค่ะ เห็นไหมบรรยากาศโอ้โหหอมกาแฟ หนูเอาคาปูชิโน่ แต่เดี๋ยว สั่งอาหารด้วยไหมเราไปนั่งไหมนั่งก่อนไหม นี่สวยไหมคะ
สามสี่เอามาลองหน่อยสิ
เอา เว้ย ต้องอย่างนี้สิป่ะ
ได้สั่ง
สั่งตรงนี้ได้ไหมคะ
ข้างหน้าเลยอ่ะ
เอาสั่งข้างหน้ามา ข้าวต้มก็น่า
ลองสิ ตรงกันน่ากิน
เดี๋ยวกูจะกินอะไรดีวะข้าวต้มดีกว่าข้าวต้มปลากระพง
ไม่ชอบ
อาหารเช้า อาหารเช้าน่ากิน
ไข่กระทะ
เนี่ย อันนี้โจ๊กอุ้ยไข่กระทะน่ากินอ่ะ
สี่ ชอบอะไร อันนั้นสี่แล้ว
ข้าวต้มก็น่ากิน
มีข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู
อันนี้คนขายนะคะ มารีวิวให้
โอ้ยน่ารัก สุด
ดิ่งมานี่เลยค่ะโดยเฉพาะ
เพราะกาแฟอร่อย
อุ๊ย
เคยมากินครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวมาลองอันนี้ต่อ
เลยรีวิวให้เลย
เลยน่ารักที่สุดเลย
สามของพี่สี่ชอบเอา
พี่เอาไข่กระทะหมดเลยเหรอ
เออเพราะคนชอบกินกัน สามสี่
เอามาลองสัก
เอา
ห้า
หน่อยสิ
เว้ย ต้องอย่างนี้สิป่ะ
นี่ไงค่ะสั่งได้สั่งเราสิคนนั้น
ต้มกันนะ เดี๋ยวกูจะกินอะไรดีวะข้าวต้มก่อนข้าวต้มปลากระพง อาหารเช้า อาหารเช้าน่ากิน
ไข่กระทะ
เนี่ย
สี่
อันนี้โจ๊กอุ้ยไข่กระทะน่ากินอ่ะ
ช่อละ อันนั้นสี่และ
ข้าวต้มก็น่ากิน
มีข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู
อันนี้คนขายนะคะ มารีวิวให้
โอ้ยน่ารักที่สุด
ดิ่งมานี่เลยค่ะโดยเฉพาะ
เพราะกาแฟอร่อย
อุ๊ย
เคยมากินครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วก็เลยว่าเดี๋ยวมาลองอันนี้ต่อ
เลยรีวิวให้เลย
เลยน่ารักที่สุดเลย
สามของพี่สี่ชอบเอา
พี่เอาไข่กระทะหมดเลยเหรอ
เออเพราะคนชอบกินกัน
กาแฟมาแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวคนแรกเลยคือแม่นี่แหละ
ว่าอร่อยขนาด
ว่าอร่อยแค่ไหนอ่ะ เพราะว่าแกเป็นคนกินอะไรยาก
น้อยมากที่จะมีชุด งองี้เนี่ย
รสชาติเป็นไงแม่
อร่อยจริง
อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
อืมอะไรจริง คือ แกจะเป็นคนที่ชมอะไรยาก
ใช่ถ้าไม่อร่อยก็ไม่
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
ถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย ฉะนั้น จงเชื่อไว้เถอะว่าร้านนี้อร่อยจริง
ไหนเราก็ให้กินฟรี
ไม่ไม่ค่ะแม่
เอา
ไม่เคยได้กินฟรีเลย
นี่ไปถ่ายรูปข้างล่างอ่ะนะ
คือเดี๋ยว จากที่ย่าเป็นคนบอกแล้วแม่บอกแล้วนะว่าอร่อยจริง ช่อฟ้าก็จะมาทดลองให้ดูนะคะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ลงไปถ่ายรูปกันโลกตรงนั้นน่ะไปสารสีอะโคตรเท่ไป
สีสันน่ากิน
ไปไม่มีลูกสามคนเลยไปไปไปสามไป
สีสันน่ากินนะจ๊ะ
เนี่ยเสาโคมเขาก็มี
ไปห้องน้ำแล้วก็แวะถ่ายรูปกันไป
การกินกาแฟจะต้องดื่มด่ำอร่อยจริงๆเหมือนกับไปกินบนเขาเลยค่ะ
แม่ชอบใช่ไหมบรรยากาศ แม่ แต่ว่าแม่ชอบนี่นี่ แม่
ไปจังหวัดตากก็ได้รสชาตินี้
แม่จริง
ไปตั้งไกลนะคะไปบนเขาเลย
ไปที่โรงคั่วกาแฟ
เป็นดอยเลย ได้รสชาตินี้ มาที่นี่ก็รสชาตินี้
อยากจะบอกว่า confirm รสชาติเหมือนกันดิ๊กค่ะบ้านเองเหมือนดอยดิ๊กเลยค่ะกี่ช็อตเหมือนกี่ช็อตเหมือนกันดิ๊กเลยนะคะ
เหมือนไหม เหมือนในดอย <laughs> ไม่ต้องไปไกล เออ อร่อยจริงๆต้องมาให้ได้นะคะ
น่าจะเขียนว่าบ้าน
เออ อร่อยจริงๆต้องมาให้ได้
น่าจะเขียนว่าบ้าน
นะคะ อาหารมาแล้วนะคะ
น่ากินมากนึกว่าจะ
อันนี้ไข่กระทะ โอ้ยทำไมน่ากินอย่างนี้รู้งี้กู แต่อันนี้ของช่อฟ้าเป็นข้าวต้มปลาค่ะ ก็คนอื่นเขาสั่งไข่กระทะเราก็แบบว่า
เอาแม่ ซอสอยู่เลยลูก
แม่ต้องชิมให้แม่ชิมอีกแล้วแม่พูดสิมีขนมปังได้แล้วก็มีอ่ะแม่ชิม
ว้าว
แม่ชิมก่อนเลย
ปังกับแกมากินด้วยกัน เออเอาช้อนเนี้ยช้อนขนมมากินก็ได้ซอสนะ ซอสมะเขือเทศนะ
พี่นะไม่แพง
ค่ะ สี่สิบห้าบาท
ใช่
เนี่ย
หนูอ่ะหนูจะกินสองอันพี่ก็ไม่ให้หนูกินอ่ะ
เรา ชิมก่อนชิม ลงทานอีกเยอะ
หนูจะสั่งสองอัน
ที่ลงทาน
แต่ดูดิมันน่ากินมากเลย หนูจะสั่งสองอัน
ซอสได้นี่
มีผักให้แม่กินด้วยนะเห็นไหมน่ะมีขนมปังด้วย
แม่สี่สิบห้าบาท โอ้ my god
อันนี้ข้าวต้มเดี๋ยวชิมนะคะ
อ่ะ
คือเราก็อยากสั่งสองอย่าง
อ่ะลูกอ่ะ
<laughs> พี่สาวบอกว่าเอาเดียวพอแล้ว ว้าย
แกมเอาจานมาสิอ่ะเดี๋ยวจะแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
เราเลยได้กิน ข้าวต้มปลาคนเดียวค่ะ
ขยับมาขยับขยับจานมาอ่ะกินได้หมด
ชิมนะคะชิม
อ่ะเอาไม่เป็นไรหนูกินกันเยอะอ่ะกินนะกินได้อ่ะ เออ
กินไปนอนไป
แล้วพ่อก็ได้หายไป
เฮ้ยรสชาติดีนะร้านเนี้ย
แล้วพ่อ เอาคุณครับพ่อ
ครับ ข้างพ่อเธอดิ
รสชาติดี
ข้างพ่อเธอเขาต้องไปคุยที่ไหน
บอกสิ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเนี่ย ไม่
อร่อยมาก
<laughs> ให้เข้ากล้องนี่เขินค่ะเขินค่ะ
อร่อยมาก
เมื่อกี้อาหารรู้สึกว่ามันจะเพิ่มมาหนึ่งชิ้น
คือสงสัยอ่ะ ของแถมค่ะ
แปลกใจ <laughs> ไม่กล้ากินสักคน แต่เด็กๆบอกว่า
เขามีแถมให้
เด็กบอกว่า
เขาพูดว่าเป็นของแถม
เขาพูดว่ามันเป็นของแถม
อื
โอเค
ม
ของแถมก็แถม
น่ากินด้วย
แถมไม่แถมก็จะกินแล้วชิมก่อนนะคะ เพิ่นรีวิวร้านให้เขาเลยแถมมา โอ้ยหนุ่มมาก
กินได้นะลูกกินได้หมดเลย อ๋อหนูเอาช้อน
ชิม
ไปขอช้อนมาไปไปขอช้อนให้พ่อมา แกม ไม่ใช่เดี๋ยวหนูต้อง
พี่นะ อร่อย ขนมปังเขายังอร่อยอ่ะกินกับกาแฟแม่งโคตรแบบ ใช้ได้เลยอ่ะ
น่ากินเนาะ
เยี่ยม
เฮ้ยทำไมน่ากิน
อันนี้หมดคนแรกเลยคะ
แล้วหนูจะต่อด้วยขนมปังอันนี้
โอ้โห
นี่
ขนมปังฟรี <laughs> เรามารีวิวให้ร้านเขาเขาก็เลยเอา
ใครจะขนมปังอยู่ไหมเนี่ย
ให้ขนมปังฟรีมา แม่ขนมปังอร่อยจริงๆมันผสมน้ำผึ้ง
อร่อย
แม่กินคนเดียวแล้วก็หมดเกลี้ยงเลยคนแรกแม่บอกซิว่าเมื่อเช้ากินข้าวมายัง
อร่อยมาก กินข้าวมาแล้ว
กินข้าวมายังเมื่อเช้า
กินข้าวมาแล้วแล้วก็กินอีก
โอ้กินอีกเป็นคนกินยากมากนะคนแก่คนเนี้ย
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะ
ถ้าอร่อยอันนี้อันนี้ถูกสเปซ
เอ้ยอันนี้ถูกสเปค โอ้ เนี่ยมาพาคนแก่มาทำบุญแล้วก็มากินอะไรอร่อยอร่อยนี่มีความสุขนะเนี่ย เยี่ยม
เนี่ยกวาดจานเลยเนี่ย
กวาดจานเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ชมใครง่ายๆนะ
เออโอ้โหพี่ดูดิ
กวาดจาน
กวาดจานจริงๆก็คนอื่นเขายังไม่หมดเนี่ยอะเนี่ยช่อฟ้ายังเต็มถ้วยเลย
สองแขนก็อร่อย
อันนี้ก็เต็มถ้วย
นี่ร้านนี้ก็ดี
เพราะเพราะผสม บรรยากาศร้านก็แบบสบาย อืม อิ่มแล้วไปก่อนนะคะ น่ารักค่ะเดี๋ยวมาใหม่ ไปก่อนแล้วนะคะอิ่มแล้วก็ไปทำบุญ ถึงแล้วนะคะก็
หลังวัดค่ะ
อันนี้หลังวัดนะไม่ใช่หน้าวัดแต่อยากจะบอกว่า
หยุดเต้นก่อน
รถเยอะมากก็ไม่อยากรู้ว่าคือ คือเนี่ยรถเยอะมากขนาดหลังวัดยังเยอะขนาดนี้ แล้วหน้าวัดจะขนาดไหน อืม อันนี้หลังวัดวัดนี่ไกลมากนะ อันนี้หลังวัดนะเนี่ยรถนี่มีเป็น อ่ะแม่คิดว่ามีกี่ร้อยคัน เนี่ยหลังวัดอะ โหถ้าถ้าเอาแบบ พี่นัทตีเจ๊ครูคณิตศาสตร์อะ หนึ่งสอง ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยโอ้ยน่าจะเป็นพัน พันนะด้านหลังเนี่ย อันนี้แค่หลังวัดนะคะ สวัสดีค่ะคือเราจะมาเยี่ยมชม
และ
อ่าไม่ใช่รีสอร์ทนะคะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่รีสอร์ทแต่เราดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะเฉลยว่าคืออะไร ดูด้านนี้นะคะอ่ะมาดูด้านนี้ต่อ คือตรงนี้คลาสสิกมาก คืออยากบอกว่าคลาสสิกมากอ่ะแล้วมาดูตรงนี้ เคาะได้ด้วยนะนี่คือ คือ
กุญแจสวยมาก
ไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ง่ายๆนะคะเนี่ยตรงนี้คือแบบ แล้วมาดูตรงสวนหย่อมอีกค่ะ นี่คือ <laughs> impossible อะไม่คิดว่าจะอยู่ณที่แห่งนี้เดี๋ยวยังไม่เฉลยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ดูคร่าว
ดูคร่าวๆก่อนค่ะ อันนี้ต้นกระบองเพชรก็ไม่ใช่เป็นของปกตินะคะถ้าใครรู้จักอยู่แล้วจะรู้ว่า
ๆสวยมากนะคะสวยมาก
บางต้นราคาเป็นหมื่น ต้นอยู่ข้างหน้า เพราะเรารู้นี่นี่พี่นัท มาถ่ายตรงป้ายนี้อันนี้ปูนลอฟนะคะอันนี้อ่านว่า spirit อ่า ที่ spiritual อ่า
Awakening
awakening awakening แปลว่าอะไรนะ
Awakening Awakening
เออ spiritual awakening ดูค่ะแบบ
ต้องหา ไม่ใช่ Spiritual นะ
สวยมากเลยค่ะ
Spiritual Awakening
คือ ถามว่า <laughs> มัน อยู่ตรงนี้ได้ไง อยู่ไปแล้วค่ะที่สำคัญตรงประตูนะชอบมากเลย เฉลยค่ะ
โอเค
เฉลย คือจีวรค่ะ
กุฏินะคะ
เป็นกุฏิค่ะแล้วถ้าใครมาเยี่ยมชมพระอาจารย์ท่านบอกว่า
อันนี้เป็นกุฏิ ขอ อันนี้ขออนุญาตแล้วเดี๋ยวจะถามว่าเอ๊ะเล่าละลวง
ขอ พระอาจารย์บอกว่า สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เราไม่ได้ลาบลาล่วงนะคะคือพระอาจารย์ท่าน ท่านคือให้เราเยี่ยมชมได้และอีกชั้นก็จะถ่ายรูปแล้วค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
รูป เอาเอามุมนี้ก่อนเอามุม
หยิบได้นะครับหยิบได้
หนูจะล่วง
อ่าที่อยู่ด้านหน้า
มันล่วงก็ก็ลงไม่มีสติ
<laughs> มีเจ้าภาพนำมาแจก ลูกอมไว้ให้น้องๆโอ้ยแต่ติดยายยายกำลังหยิบเลยมองหน้าผมเลยว่าตายเอามาให้น้อง
เขาก็คงที่นี่ละมั้ง
ตรงนี้พี่เนี่ยปูเสื่อไว้
ๆยายก็หยิบได้หยิบไปเถอะ
น่าจะเป็นตรงนี้แหละ โอ้พี่ตรงนี้เลยเนี่ย เราไปนั่งตรงนี้เลย
ก็แจกด้านหน้านะ ลูกอม
ขึ้นไปถ้ำพญานาคไปขึ้นไปกราบ
เออประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง
พระก่อนนะคะ
ของ
เดิน ก็
ของกินเนี่ย
ไม่เยอะไม่หลายขั้นหรอก
ในงานเนี้ย อนุญาตให้นำของกินเข้ามานะ ไม่ไม่ไม่นำของกินเข้า
ค่ะ
มา
อันนี้
ของบอกไว้นะครับเป็น
เข้าถ้ำแล้วนะคะ
บอกไว้
เข้าถ้ำแล้วค่ะ
กินเข้ามา
ตรงนี้จะเป็น พญานาค ขอนั่งสมาธิสักประมาณ สามนาที นี่ที่เรียกว่าถ้ำพญานาค อันนี้ดูรูปทรงนะคะคล้ายๆไหม โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตังสติสิริตังเยวะสิริเจตังภุปวาตุมังเยวยถาปมังปะปะอาเกริตัง ยานังโร ย วะ สันเวหังปุริปานัง โยจะเทโว รติปานังอาสตุมัง ดิลปะทังเยวมังคันตโร เสติจตุมโรจันตสุโขกันตมาโน ตติโกจันตุโนตโสกันตโหจัตตารโอ กตาจันตตากันตมานะสัตโตสัตตารโอ ขจโตสันติโกหันจโนมานะตังสังโฆ จิโตสุขโตกันตโก ทิโนสุโขสันตุโต ติจตุมาตโกกันตปะทาโภกโล ตโสจกาโนสันตนะสัตโตจินตโน กันตนาราติโสโภกตากันตจตารโร มเนโภกตาตุโสกันตโนตุโส นะตาตโนตุโสโพธิตโรสุโข ตตุโนตุโสกันติยาตุโนตุโสโภกโร โกเตติจิตตุสติสังฆาโน ติราชาโนสติ รันตนาโนสติภาปจัง สโนสติกันติยาโนสติจตุมัง ลานาสาโนโภกตาจติมาโน จะกันตสุโขติโรโหติ นกตาโจ กันตสันนังกาจิตาปันตังโหตาตารังกันติตัง ติจตุกังเกวะสุจนันตตัง ปะเกติกันตยังโสขังโสติยังขันติดารัง ดุมังโสนิดารังเตติดังสันตเว ขันติสัตยังขันติอาจยัง สาสริยโส ตุมังสุดายขันติวิดาโร ติไนตัง นัสดาสการณีต่อพระองค์พระพักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอขมาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนและพระอัครสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดาและมารดาหญิงฟ้าอากาศสิ่งอันใดที่ข้าพเจ้าผิดพลาดพลั้งไปด้วยกายวาจาใจอันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่แล้วแล้วมาข้าพเจ้า ขอขมาขอได้โปรดรับคำขอขมาจากข้าพเจ้าด้วย ส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ขอพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดนำอุทิศแผ่รอบครอบจักรวาลวิมานพรหมยมโลก รอบครอบจักรวาลสันดานมนุษย์ อุทิศส่งคุณบิดาและมารดาผู้อุปการะผู้อุปถัมภ์เจ้ากรรมและนายเวรรอบครอบจักรวาลแล้วอุทิศลงสู่หม้อนรกด้วยข้าพเจ้าปรารถนาขอบรรลุ พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยกายวาจาใจด้วยมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ออกจากถ้ำแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้นั่งสมาธินิดหน่อย แล้วก็มีพระสวดให้เราด้วย เฮ้ยหนูชอบรถนี้ หนูนั่งแล้วขนหัวลุกตลอดเลย
รับปัจจัยมาได้เลยนะ ไม่ใช่
เราได้ทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารับผ้าไตรกันนะคะ
แต่ไม่มีการทำอะไรแปลก นอกเหนือจาก เส้นทางแห่งการปฏิบัติ
นี่ พี่นัทรับตรงนี้
จากพระธุดงค์ที่ผมพูดไว้ ใครจะเจอพระธุดงค์ที่เหนือที่ใต้อีสานตะวันออกตะวันตก
เราจะรับผ้าไตรกันตรงนี้นะคะ
ก็จะเจอสายของพระธุดงค์ก็ศรัทธา ศรัทธาในการปฏิบัติ ก็เข้ามา มาจากเหนือใต้อีสานตะวันออกตะวันตก ทุกสารทิศ ในวันนี้ที่ที่มาเปิด
ได้ผ้าไตรแล้วนะคะ
โรงทาน
ชุดหนึ่ง
เครื่องหมายของพระธุดงค์จึงเป็นสิ่งที่ ศิษยานุศิษย์ของวัดเจริญธรรมถ้ำภูตอง
พ่อแม่พี่น้อง
ศรัทธาและเริ่มใสมาก
เราได้รับผ้าไตร
ทำบุญกับวัดเจริญธรรมถ้ำภูตองนะครับ ชุดผ้าไตรนะครับ
โอเค
ชุดละสองพันบาท
เราเตรียมตัวถวาย แม่จะเปลี่ยนอ่ะแม่ก็จ้องเอาแม่เอาเอาให้พอใจก่อนนะ
แม่เลือกเลยเหรอ
แม่เลือกเลย
ใครที่
แม่เปลี่ยนเฉยเลยอ่ะ
จะรอ ถวายปัจจัยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่า
ไม่เราก็เลือกเอานั่นแหละ
หาที่นั่ง
เลย นะขอบคุณโรงทานทุกๆเจ้าภาพ โรงทานมีถึง
ก็เราได้ที่เหมาะเจาะในการนั่งแล้วนะคะ
เก้าสิบกว่าโรงทาน นะโรงทานมีถึงเก้าสิบกว่าโรงทานด้วยกัน
ด้านหลัง ตรงนั้นไม่ทราบว่าเป็นกุฏิเจ้าอาวาสหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า
ในปีนี้ นะครับ
ถ้าท่านเดินลงมาตรงนั้นแปลว่าใช่เราจะนั่งตรงมุมนี้
เดี๋ยว เราจะเปลี่ยนเสียงหน่อยดิอ่านโรงทานหน่อยได้ไหม อ่านชื่อโรงทานได้หน่อย
อ๋ออยู่ข้างใน
ไล่ยาวเลย
นั่งอยู่ข้างใน
ขโมยของเข้าวัด
ตามพุทธานุญาตก็คือว่า
มือมันแทบเลย
สับปะรด
ดู
อร่อยจริงๆนะคะ
พระองค์ไหนที่มีจีวรที่ค่ำค่าที่สุดเก่าแก่ที่สุดขาดมากที่สุด
มาเอามากับแม่เนี่ย ทีแรกนึกว่ามันทอดแต่ไม่ใช่
ในอาวาสนั้น
สับปะรดทอด
ก็จะมอบให้กับ พระองค์นั้นเป็นองค์ที่ได้จีวรในปีนี้ไป
อร่อย
นั่นไง แกไม่กินแล้วน่ะ
นะเราจะได้จีวรในปีนี้ไป
อร่อยมาก
แต่ถ้า
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลา พระกฐินแล้วนะคะเดี๋ยวพระท่านกำลังลงมานะคะ ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะพระท่านก็ลง
นะ
กราบพระบูชาพระนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับในช่วงของพระป่า ก็เสร็จสิ้นลง นะครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องของกฐินล้วนๆเลยนะครับ ในเรื่องของกฐินล้วนๆเดี๋ยวรอความพร้อมสักนิด นะฝ่ายทางเจ้าหน้าที่การเงินต้องต้องเงียบให้ผมหน่อยนะ เจ้าหน้าที่การเงินนะครับขออนุญาตเงียบสักนิดนึง หลังจากนี้ ใครที่มีผ้าไตร นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้นะครับผ้าไตรนะเดี๋ยวจะตอนนี้นะเข้าที่ไหน ผมจะได้
อิมัง มะยังภันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กะทินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขึ้นประเคนได้เลยนะครับขึ้นประเคนได้เลย พระอาจารย์ แล้วก็เกิดชุดชุดโดก็ประเคนได้เลย ใครอยู่ใกล้พระอาจารย์
องค์แรก
อยู่ด้าน
บอกองค์แรกเราก็เลยมาองค์แรก
เจ้าวาดอยู่ด้านล่าง
ไม่ติดกล้องเลย
ยืนไว้ก่อนยืนไว้
แต่ใครสะดวกจะประเคนด้านบนก็ได้นะครับ
องค์แรก เราไม่ถือกล้องเลยแม่
ถวายใหม่
ไม่ไม่ดีแล้ว
ต้องไม่
สาธุ โอ้คนทำบุญหลากหลายมากเลยนะ คือเยอะมากอะ สุดนี่ใช้เวลานานมากนะคะในการถวายกฐินกัน เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเวลาหลายนาทีแล้วก็ยังไม่เสร็จ ก็ยาวๆไปค่ะ วิธีพันไม่ได้หรอกนักเรียนเราพันกว่าคนยังนิดเดียวเองนะนี่น่าจะหลายพันนะคะ อันนี้คือ
น้ำเดี๋ยวก่อนนะครับ นะใครจะกรวดน้ำก็เตรียมหลังจากนั้นก็จะหลังจากฟังโอวาทจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วนะอาจจะกรวดน้ำ
ผ้าจีวร ถึงเวลากลับนะคะ
เสร็จแล้วค่ะร่วมอนุโมทนาบุญนะคะล้าน
เราทำบุญเสร็จแล้ว อนุโมทนาบุญด้วย
หนึ่งล้านกว่าบาท
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแย่งกันออกนะครับรถ
ล้านกว่าแต่ยังไม่จบ นะคะเดี๋ยวต้องรอฟังไปเรื่อยๆ
แน่นอนที่สุดแหละนะในช่วงของที่จอดรถเนี่ยจะแออัดุยัดเยียด
สาธ